สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราจะมาทบทวนจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ เด็กๆกดเข้าไปในลิงก์ Worksheet ได้เลยนะคะ ทีนี้กดเข้าไปแล้วให้เด็กๆพิมพ์ชื่อ ชั้น แล้วก็โรงเรียนของเราค่ะ แบบฝึกหัดของเราง่ายๆ ให้เด็กๆโยงเส้น ชีทที่หนึ่งเก็บคะแนนกันนะคะ เด็กๆโยงเส้นจำนวนนับ เลขหนึ่งถึงเลขสิบ ทีนี้มาดูค่ะ เลขสาม เราจะโยงเส้นไปหาเลขสาม เด็กๆจะโยงได้ยังไง โยงจำนวนเลขไทย เด็กๆกดตรงเลขไทยได้เลยค่ะ แล้วก็ลากไปหาเลขอาราบิกนะคะ กดตรงตัวเลขนะคะ ต่อไปจำนวนสองไทย อยู่ไหนนะ โยงมาหาเลขสองอาราบิกค่ะ จำได้ไหมเอ่ยตัวเลขไทยกับตัวเลขอาราบิกของเรา อ่า ต่อไปจำนวนห้า เด็กๆโยงมาหาห้าอาราบิกค่ะ ต่อไปจำนวนอะไรคะ จำนวนสี่ไทย โยงมาหาสี่อาราบิก เด็กๆลากนิ้วมือโยงมาได้เลยนะคะ จากหมายเลขหกไทย โยงมาหาหมายเลขหกอาราบิก ต่อไปเลขอะไรคะแบบนี้ เลขเก้านั่นเอง เลขเก้าไทย โยงมาหาเลขเก้าอาราบิกค่ะ เอ๊ะ เหมือนไหม อะไรคะ ไม้ตรี เหมือนกันเลย เลขอะไรคะ หมายเลขเจ็ดไทย โยงไปหาเลขเจ็ดอาราบิกค่ะ ตามด้วยเลขแปดไทย โยงมาหาเลขแปดอาราบิก เด็กๆจิ้มนิ้วมือจากตัวเลขไทยมาหาอาราบิกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ชีทที่หนึ่ง เอ๊ะ เลื่อนต่อไป มาดูชีทที่สอง จำได้ไหมเอ่ย ชีตที่สองจะเป็นการโยงเส้นเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าจะมีทั้งเลขไทย แล้วก็เลขอาราบิก ให้เด็กๆโยงมาจับคู่กับจำนวนอ่านให้ถูกต้อง เอ๊ะ คำว่าหนึ่ง ที่เป็นตัวหนังสืออยู่ไหนคะเด็กๆ หอนออึงอหนึ่งไม้เอก หนึ่ง เจอไหมคะ ต่อไป สองอสอง ตามด้วย สอามอสาม ต่อไปค่ะ สออีสี่ไม้เอก สี่ หออาหาไม้โท ห้า หอโอกอหก หาเจอไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป จอเอะดอไม้ไต่คูเจ็ด ปอแอดอแปด กอเอาเกาไม้โท เก้า สออิบอสิบ ต่อไป เด็กๆทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบฝึกหัดของเรา มากดส่งดูซิว่าเด็กๆจะได้คะแนนเท่าไหร่เอ่ย กดเสร็จไปดูที่มุมมองค่ะ กี่คะแนนนะ คะแนนมาแล้วค่ะ เด็กๆก็จะมีคะแนนเก็บแบบนี้ สิบต่อสิบครูยิดให้ไปเลยคนละสามดาวค่ะ สำหรับคาบเรียนนี้ สวัสดีนะคะเด็กๆ อย่าลืมไปกดทำแบบฝึกหัดในลิงก์ worksheet ของเรานะคะ บ๊ายบาย